ก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ไปเสียดายเห็นรูปเพื่อนๆไปมาท่าทางสนุก แล้วก็ได้บุญด้วย ก็หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาส ไปด้วยกันอีก ขอบคุณค่ะ
เวลาก็เดินไปไม่รังรอ วันเดือนและปีมันยิ่งล่วงเลย ใครมัวแต่ลีลาไม่รุกต่อ ระวังไม่ทันกินนะเพื่อนเอ่ยคนเราไม่มีโอกาสที่สองกันได้บ่อยลอยมาเดี๋ยวเดียวก็ผ่านไปแล้ว คนเราไม่มีโอกาสจะให้แก่ตัวบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง no no รู้ว่าดี
ค่ะความรู้สึกที่ได้มานะคะก่อนหน้านี้ก็รู้ว่ามาจะต้องลำบากใช่ไหมคะพอมาถึงเนี่ยได้ทำจริงก็รู้ว่าลำบากกว่าที่คิดอีกอะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้มาทำตรงนี้แล้วก็จะรู้ว่า เราได้เห็นค่าแล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าทุกวันเนี้ยเราอยู่บ้านเราก็มีความสุขดีนะคะแล้วก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนอยู่บ้านเนี่ยไม่รู้เลยว่าแบบเออเราอยู่บ้านเราก็ธรรมดาอยู่บ้านสบายๆแต่พอมันได้ลำบากเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ชีวิตเราทุกวันเนี้ยมีความสุขมากอยู่แล้วนะคะเจอคนที่เขาลำบากกว่าเราไม่มีบ้านอยู่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ค่ะขอบคุณ
ก็การได้มาร่วมทำบ้านดินในครั้งนี้นะครับก็ รู้สึกว่า ได้รู้ถึงความสามัคคี ในการที่พวกเรามาร่วมกันทำ บ้านดิน แล้วก็ได้รู้ว่าการที่คนเราจะได้มีบ้านสักหลังเนี่ยมันต้องใช้ความร่วมแรงร่วมใจ ใช้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกว่าจะได้มันมานะครับ
ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย โครงการ
ถามความรู้สึกที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ตอนแรกนะคะที่พวกเราได้รู้ว่าจะต้องมาสร้างกุฏิดินเนี่ย รู้สึกท้อแท้ใจมากเลยค่ะเราคิดว่ามันจะต้องลำบากแน่ๆเลยอะค่ะแต่พอมาจริงๆแล้วเป็นไงคะคุณฝน
สุดยอดค่ะ
อะไรสุดยอดคะ
อะไรสุดยอดคะ
ลำบากสุดยอดค่ะ แต่ที่ ได้มากไปกว่าความลำบากนะคะก็คือความประทับใจค่ะ
ความประทับใจที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือพวกเราเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเป็นกุฏิดินขึ้นมาอันนี้นะคะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
ค่ะ
นี่คือผลงานของพวกเราค่ะ
ค่ะ แล้วถ้า
แล้วถ้าแบบว่ามีโอกาสได้ไปอีกไปกันไหมคะพวกเรา
ไม่ไปค่ะ
ล้อเล่นค่ะ
ล้อเล่นนะคะ
ที่จริงพวกเราไปอยู่แล้วค่ะ
ไปแน่นอนค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
ไรมีกี่แผนการดำเนินอะไร ไปแล้วบ้างเอ่ยจะทำอะไรเพื่อคนคุ้นเคยควรทำอย่ารอเลยเดี๋ยว
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม ก็ทิพย์ก็เป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีที่ทำให้ กิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกไม่ผิดหวังที่มา จัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดให้เห็นตัวตนแท้จริงสิ่งที่ซ่อนไว้เบื้องหลังเปิดตัวซะในวันนี้ของตัวเองในวันมืดและ
ไปค่ะ
ก็จริงๆเนี่ยโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คิดอยู่นานมากว่าจะทำอะไร เริ่มจากพี่เบนซ์อยากทำโครงการกุฏิดิน เอ้ยอยากสร้างบ้านดินก่อน หาอยู่หลายรอบหาไม่ได้สักที ตอนแรกก็ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะไปเก็บศพปอเต็กตึงกัน เขาก็ไม่รับอีกเนื่องจากอายุทั้งทีมเนี่ยเกิน สุดท้ายเราก็หาจนได้จากเว็บไซต์ อะไรนะคนใจดีหรือปะ ก็ได้มา ก็ตอนนี้เราก็เลยได้มาสร้างกุฏิดินกัน ความรู้สึกเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจมาจากบ้านอยู่แล้วว่าจะต้องเลอะเหนื่อย บาดเจ็บสาหัสวันจันทร์ไปทำงานไม่ไหว แต่ก็ภูมิใจที่ได้มาทำก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีโอกาสได้มาทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
อย่างน้อย สิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี
ของท่านไปค่ะ
สวัสดีครับ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมสร้างบ้านดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งหาไม่ได้ในชีวิตเมืองหลวงทำให้เรารู้คุณค่าของบ้านที่เราอยู่อาศัยนะครับ ที่ทำด้วยมือของตัวเราเอง แล้วก็ได้สัมผัสกับวิถีของชาวบ้านที่นี่มีความสุขมากๆครับ
ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ในพจนานุกรมของผม และเนี่ยคือบทพิสูจน์ว่าผมทำได้
เป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ
ก็รู้สึก happy ดีครับ จบครับ